สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูมีคำถามชวนคิดมาฝากกันค่ะ คำถามถามว่า น้อง กินข้าวแล้ว น้องกินข้าวแล้ว คำว่าแล้วเป็นกริยาชนิดใด กอไก่ อกรรมกริยา ขอไข่ สกรรมกริยา คอควาย วิกัตถกริยา งองูกริยานุเคราะห์ คำไหนคะ ก็คือคำว่า แล้วนั่นเองค่ะ เป็นกริ <laughs> ก็คือข้ององูนะคะ กริยานุเคราะห์คำว่าแล้วเป็นกริยานุเคราะห์หรือว่ากริยาช่วยนั่นเองค่ะ ใช้ประกอบกริยาหลักก็คือคำว่ากินนะคะ น้องกินข้าวแล้วก็คือน้องแล้วประกอบคำว่ากินคือกริยาหลักนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ